สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มีมือถือนะครับจากทางฝั่ง OnePlus นะครับ ซึ่งก็คือ OnePlus 8T นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Top RAM 12 นะครับ เดี๋ยวจะนำมาทำการลง Custom ROM นะครับ ที่น่าสนใจอีก ROM หนึ่งนะครับ ชื่อว่า Carbon ROM นะครับ เจ้า ROM ตัวนี้นะครับก็เหมาะสำหรับนำมากดงานแอปพลิเคชันพวก Line Man นะครับ Lala Move Robinhood อย่างยิ่งเลย สำหรับ OnePlus 8T นะครับที่ใครที่อยากจะสุดนะก็ต้องเป็น ROM โมนะครับหรือว่า Custom ROM นะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็ปลดล็อกมือถือให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ reboot นะครับมือถือเข้าไปที่โหมด Fast Boot นะครับ ก็คือ ให้เราทำการปลดล็อก Boot Loader ให้เรียบร้อยเนาะ ผมก็จะ reboot นะครับไปที่โหมด Fast Boot นะ เมื่อ reboot มือถือไปที่โหมด Fast Boot นะครับ ก็ให้เราเชื่อมต่อสาย USB นะครับ นี่นะครับ reboot มาที่โหมด Fast Boot เชื่อมต่อ USB ครับ เข้ากับตัวเครื่อง โอเค เดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้นะ โอเคครับ แล้วที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ก็ให้เรานะครับดาวน์โหลด Recovery แล้วก็ไฟล์ ROM นะครับ จากลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับ ดาวน์โหลดมาได้เลย แล้วก็นำมาไว้ในเจ้าตัว Platform Tool นะครับ ผมทำไว้ละเรียบร้อยละ ของผมก็เป็น OnePlus 8T แล้วก็ Platform Tool นะครับ ก็คือเราดาวน์โหลดมาเราจะได้ zip ตัวนี้มานะ ให้เราแตกไฟล์นะครับ extract ไฟล์ออกมานะ แล้วก็จะได้โฟลเดอร์ Platform Tool มา เสร็จแล้วก็ให้เรานำไฟล์ ROM แล้วก็ไฟล์ Recovery นะครับ เข้ามาใส่ไว้ใน Platform Tool แบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะลบพวกนี้ออกนะจะได้ไม่สับสน โอเค แล้วก็เมื่อนำเนี่ยครับ อันนี้คือไฟล์คาร์บอนนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นrecovery carbon นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อหน่อยละกัน นี่นะครับ ก็จะได้อยู่ 2 ตัวนะครับ จะมีตัวนี้อะไรวะเนี่ย ไฟล์ recovery แล้วก็ไฟล์คาร์บอนนะครับ อ้าว เดี๋ยวคาร์บอน อันนี้นะครับคาร์บอน แล้วก็ไฟล์ recovery เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อหน่อยนะครับ นี่นะครับ เมื่อได้ไฟล์ recovery กับไฟล์ carbon 2 ตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เราจะใช้ในการแฟลชนะ แล้วก็พิมพ์ในช่อง address นะครับ ช่องที่อยู่ก็ว่าพิมพ์ว่า cmd เราก็จะได้หน้าต่าง command line ขึ้นมานะครับ ให้ในหน้าต่าง command line นะครับ ให้เราใช้คำสั่งว่า fast boot แล้วก็ flash นะครับ แล้วก็ recovery นะครับ แบบนี้ แล้วก็ลากไฟล์ recovery นะครับ เข้ามาใส่ แบบนี้นะครับ ลากเข้ามา อย่างนี้ ลากเข้ามาใส่ในนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม enter ครับ มันก็จะทำการแฟลชไฟล์ recovery ให้เรานะครับ แล้วก็ในมือถือเรานะครับ ให้เรา reboot นะครับ ไปที่โหมด recovery นะครับ แบบนี้เรากดปุ่มปิดเครื่องครั้งหนึ่ง แบบนี้นะ มือถือก็จะ reboot ไปที่โหมด recovery นะครับ แล้วก็มันจะเป็น custom recovery ที่เราแฟลชไปเมื่อสักครู่เนาะ แล้วเราต่อมาเราจะแฟลชไฟล์ ROM นะครับ อันนี้คือ Carbon Recovery เนาะ ให้เราเข้าไปที่ Apply Update นะครับ แล้วก็ Apply from ADB จากนั้นนะครับ เมื่อเข้ามาตรงนี้แล้วให้ขึ้นคำว่า cancel เนี่ยนะ ที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ให้เราใช้คำสั่งว่า fast ให้เราใช้คำสั่งว่า adb sideload นะครับ ผมจำคำสั่งผิด แล้วก็ลากไฟล์ carbon นะครับ เข้ามา แล้วกดปุ่ม enter ครับ อย่างนี้ครับ จากนั้นมันจะทำการไล่ sideload ไฟล์ไปเรื่อยๆนะครับ ที่มือถือของเรามันก็จะ sideload ไปเรื่อยๆแบบนี้นะ เห็นไหม แล้วเราก็รอนะครับ ในระหว่างนี้นะครับ พยายามอย่าให้คอมดับหรือว่าสายเกิดการหลุด connect เด็ดขาดนะครับ มันอาจจะทำให้มือถือของคุณนั้น brick ได้นะครับผมรอมันก่อนนะอย่าเพิ่งทำอะไร มันขึ้นแบบนี้มันแฟลชเสร็จแล้วนะแต่มันคือถ้าไม่อยากให้มันขึ้น fail แบบนี้ให้เราแฟลชซ้ำไปอีกรอบหนึ่งมันถึงจะขึ้นว่า success แต่ว่าผมแฟลชไปแล้วรอบหนึ่งก็ไม่เป็นไร แล้วที่มือถือของเรานะครับ มันก็จะย้อนกลับมาที่ apply from ADB นะครับ เราก็กดย้อนกลับมา แล้วก็กด factory reset ไปครั้งหนึ่งครับ factory reset โอเค จากนั้นนะครับก็กดย้อนกลับมาแล้วก็ apply update อีกทีหนึ่งครับ เราจะทำการ sideload นะครับไฟล์ G app นะครับ ก็คือไฟล์ Play Store นะครับ ของ Google นะครับ เข้าไป G app ที่ผมเลือกใช้นะครับ ผมก็จะใช้เป็นของ Nick App นะครับ Nick G App นี่ครับ ผมจะมาวางไว้ในนี้เนาะ นี่นะครับ ก็จะได้ไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ Nick G App Basic ARM 64 Android 11 นะครับ ก็จะใช้คำสั่งเดิมนะครับใน Platform Tool นะครับ แล้วก็จะใช้คำว่า adb sideload แบบนี้นะครับ adb sideload เห็นไหมเอ่ย แล้วก็จะลากไฟล์นะครับ Nick App นะครับ เข้ามาวางไว้ กดปุ่ม Enter ครับ เหมือนเดิมครับ มันก็จะทำการแฟลชไฟล์ให้เรานะครับ เพราะถ้าเราไม่ลงเราก็จะใช้บริการของ Google ไม่ได้ครับ เวลาโหลดแอปเราจะต้องไปติดตั้งเป็นไฟล์ APK อะไรเข้ามาซึ่งมันจะไม่ค่อยมีความปลอดภัยนะครับ อ่ะ พอมันขึ้นข้อความว่าให้เรากด yes เราก็กด yes ไปนะครับ เพื่อ confirm การแฟลชไฟล์นะครับเข้าไป จริงๆ รุ่นนี้มี TWRP แล้วนะ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้ TWRP เลยผมแฟลชด้วยพวก Recovery แบบ Lineage แบบนี้หมดเลย จริงๆ Recovery ตัวนี้ถูกดัดแปลงมาจาก Lineage Recovery นะครับ โอเคครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ย้อนกลับมานะครับ แล้วก็จะรูทเครื่องแล้วก็ sideload ไฟล์ Magisk เข้าไปอีกทีนึงครับ เดี๋ยวผมจะนำไฟล์ Magisk นะครับ เข้ามาใส่ไว้ในโฟลเดอร์ก่อน เราจะแฟลชไฟล์ 3 ตัวนี้นะครับ เราก็จะใช้ Platform Tool นะครับ ในการแฟลชให้หมดเลย โอเค ก็จะได้ไฟล์ Magisk มาแล้วนะครับ เราก็จะพิมพ์คำว่า เราก็จะเปิด Command Line หน้าเดิมของเราขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งเดิมนะครับว่า adb sideload นะครับ แล้วก็ลากไฟล์ magisk zip นะครับ เข้ามาวางไว้ แล้วก็กดปุ่ม enter อีกเหมือนเดิม ที่มือถือของเรามันก็จะแฟลชไฟล์ Magisk ให้เรานะครับ เราก็กด yes ไปนะครับ นี่ครับ พอมันขึ้น yes แบบนี้ให้เรากด yes นะครับ แล้วมันก็จะทำการแฟลชไฟล์ให้เราต่อนะครับ เมื่อแฟลชเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เราย้อนกลับมานะครับ แล้วกด factory reset ไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ format factory format data นะครับ ถ้าเราไม่ format มันจะลงทับของเดิม แล้วบางทีอาจจะเปิดไม่ติด แต่ต่อให้เปิดติดมันก็จะทำงานไม่ค่อยสมบูรณ์ครับ เพราะมันเหมือนกันว่ามันไปทับ OS เดิมอยู่ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็ reboot system now ได้เลย ครับมือถือก็จะ reboot เข้ามาที่ boot animation ของ Carbon แล้วนะครับ โอเคครับ ก็บูตมาที่โลโก้ Carbon ROM นะครับ แล้วก็บูตเข้ามาที่หน้าตั้งค่าการใช้งานครั้งแรกนะครับ แล้วก็กดถัดไปเพื่อตั้งค่าต่างๆ เข้าไปได้เลยนะครับ Use dark theme นะครับ หากต้องการธีมมืดนะครับ แล้วก็กดธีมมืดได้เลย จริงๆเข้าไปปรับในตัว ROM ก็ได้ โอเคครับ ก็บูตมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะ Factory Reset ไปครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อความเสถียรของระบบอีกครั้งหนึ่งนะ โอเคครับ เมื่อ Reboot มาที่หน้า Home Screen Carbon ROM แล้วนะครับ แล้วก็จะทำการนะครับ ติดตั้ง Magisk ก่อนนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ใครอยากจะติดตั้งโปรแกรมใดๆเพิ่มเติมก็ติดตั้งเพิ่มเติมไปได้เลยนะครับ แต่โอเคครับ ก็เป็นอันติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้นะครับ เราก็จะมารีวิวนะครับ การใช้งาน ROM แล้วก็มาทดสอบดูนะครับ ว่าฟังก์ชันต่างๆนะครับยังสามารถใช้งาน
Moga.
ได้ดี
Alah mana ya takut lah.
ปกติไหมหรือว่าใช้งานโอเคบ้างเป็นยังไงบ้าง
Mana kita boleh.
โอเคครับ มาเริ่มจากที่ปุ่ม notification หรือปุ่มศูนย์
Tadi
center นะครับ ที่รวมกันอยู่ก็จะมีโหมดต่างๆ ให้เราใช้มากมายเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นธีมมืดนะครับ
Baru ni rosak hijau tu tiga.
ใช้ก็จะลากขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ลากขึ้นมา
Nombor tiga lah ni nombor tiga hak
NFC อย่างนี้นะครับ
hijau ni besar tu.
แล้วก็ ตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับ ในการทำสคริปต์ก็มีให้เลือกนะครับ ก็จะมีสคริปต์ของ FKM นะครับ Kernel Manager นะครับ แล้วก็การแชร์ BinkNet สคริปต์นะครับ
Lagi luka ada lagi wing tapi sak so tu lah ya
โอเคเราก็จะ
luka lagi.
ลองเปิดปิดธีมมืดดูนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ธีม มืด
Boleh luka tak ada lagi tawakal tak.
แล้วก็ Wi-Fi ก็สามารถเชื่อมต่อ Connect ได้ปกตินะครับ เห็นไหม
Tak luar, tak ada luar.
Bluetooth นะ ครับ
Tiga aja.
ใช้งานได้ โหมดเครื่องบิน โหมดบันทึกหน้าจอนะครับ ก็เมื่อกดแล้วจะสามารถบันทึกไมโครโฟน แล้วก็แสดงการแตะบนหน้าจอได้นะครับ แบบ นี้
Laki ku no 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 bila no nak masuk mitak dah ni.
ก็เริ่มนะ นี่ครับก็จะขึ้นตรงนี้นะ 3 2 1 นะครับ แล้วก็จะบันทึกหน้าจอ แบบนี้
Aku yang di mereka.
ถ้าเราปิดไปปุ๊บ
Aku yang dia, aku yang di mereka tu.
แล้วเราก็เข้าไป เปิดดูนะครับ ที่เราบันทึกมาเมื่อสัก
Aku tak bawa aku tu apa di gue cek bawa body.
ครู่ ก็แกลเลอรี่นะครับ
Boleh aku tu aku yang aku sakap suka.
นี่นะครับก็จะเป็นตัวบันทึกหน้าจอที่เราบันทึกไว้
Ya tak lah, tak pergi kecek apa dengan dia buat apa.
เมื่อสักครู่ ต่อมานะครับในโหมดการตั้ง ค่านะครับ
Malu ku tak.
ก็หลักๆเลยตรงการแสดงผลนะครับ
Kali kita tak tanya-tanya lah ngaji-ngaji eh.
ที่เรา ใส่ใจมากที่สุดก็จะเป็น refresh rate นะครับของเครื่องก็สามารถปรับได้ที่
Tak.
120 Hz นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นฟอนต์นะครับ
Ya lah, ya tahu
แล้วก็ตัวนี้ก็สามารถเปิดปิดธีมมืดบน
tak kecek ha itu lah
ตรงนี้ได้นะครับ
Tak tanya
แล้วก็สีนะ ครับ
mana besok pergi
เป็นฟังก์ชันหลักของ OnePlus ก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ
rumah berat.
RGB Display 3 Natural นะครับ Vivid นะครับสามารถใช้ได้ ผมก็จะเลือกเป็น AMOLED นะ ให้สีที่ สว่างสดใสขึ้นมาได้
Oh, meko kalau baba nak diku
อีกทีหนึ่งนะ
boleh ngaku boleh nak jual nak mekuk itu ya.
แล้วก็ หลังจากนี้ผมก็ได้ลงพวก ตัว root นะครับ แล้วก็ลงแอปพลิเคชันโมดูลนะครับ
Mesra kejut mucak mucak
ติดตั้งโมดูลไป
mucak mucak
ประมาณ 6-7 ตัวนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นโมดูลที่เกี่ยวกับ bypass root นะครับ ก็ลงไม่กี่ตัวนะครับมีปลดล็อก
Tidak tiba dengan baba
แล้วก็ GPU Turbo Boost นะครับ
lah.
แล้วก็ได้ลงแอป
Mitan payah cak payah dah.
เพิ่ม เติมเข้าไปอีกทีนะครับ ตามนี้เลยครับที่ลงเข้าไป ต่อมานะครับในตัว kernel นะครับ ก็ได้ถูกปรับแต่งปรับจูนเล็กๆ น้อยๆนะครับ ซึ่งก็ kernel นะครับจะใช้เป็น kernel ของ Perp นะครับ ซึ่งติดเครื่องมานะ ยังไม่ได้แก้ไขนะครับ ก็เป็น kernel ที่ติด ROM Carbon มานะครับ แต่ก็เป็น kernel custom kernel นะครับ ของทาง Carbon ROM นะครับ แต่ว่า
Lepas lah.
ผมได้ทำการปรับจูนเล็กๆ น้อยๆ ก็ทำการแก้ไขไฟล์ boot image นะครับ แล้วก็ overclock ขึ้นมาเล็กๆ น้อยๆ นะครับ เพื่อ ระบบที่ลื่นไหลมากขึ้นนะครับ ก็ปรับดันที่มาที่
Pula
830 นะครับ จากของเดิม 587 นะครับ ก็ overclock ขึ้นมาเป็น 830 MHz นะครับ ก็ทำให้ตัว Touch โดย รวมนะ ครับถูก
Balas tak dah balas nak aku.
ทำงานได้ดีมากขึ้นนะครับ ก็ลื่นไหลติดมือมากเลยนะครับ แล้วก็ตัว CPU นะครับของรุ่นนี้นะครับ ก็อยู่ที่ 2,841 MHz นะครับ ที่ core นะครับ core Prime นะครับ Cluster Max นะครับ ก็อยู่ที่ 200 2,841 MHz นะครับ ส่วน core อื่นๆนะครับ ก็ วิ่งเต็มนะครับ เพราะว่าใส่โมดูล Thermo Unlock เข้าไปนะครับ
Duk main dengan pak main duk nangis dak.
โอเค ครับ GPS นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ตามปกติเลย
Eh, ke aku nak wis scrub di mahnya duk ramai aku dak akar scrub hok scrub kafe. Tak teluh dah terik ni.
มันช้านิดนึงครับเพราะเน็ตมันอยู่ใน ห้องไม่ค่อยมี
Hak ni nak pecah dah ni tak teluh hak ni kau tak.
ถึงจะเป็น 5G ก็ตามนะครับ แต่ว่ามันอยู่ใน ห้องมันก็จะทำให้ช้านะ
Semak-semak gitu apa eh.
แล้วก็กล้องนะครับ กล้อง ก็สามารถใช้
Tak ada tong, ada tong empat tu dah.
งานได้ปกตินะ ครับ โหมด กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ ก็ยังใช้งานได้ ภาพชัดเลย ปุ๊บปุ๊บ ถ้าอยากให้กล้องสวยนะครับ
Pandai buat tok ni.
ไม่ยากครับ ให้เรานะครับติด ตั้ง Gcam นะ
Lah ni nak cari kerja kalau tak takut.
ครับ ผมก็จะพิมพ์ค้นหาไปเลยนะครับว่า one
Oh, takut lah ni.
plus นะครับ L one plus 8 T
Tani ku tengok kau tu Pak An atau tani apa hingga lah ni.
G cam นะครับ พิมพ์ไปแบบนี้เลย one plus 8 t G cam แล้วก็กดที่อันบนสุด เลย
Tak ada ตัวแทน Pak An กูชอบยอเลยยอเลยtengok yo pikan yo le.
แล้วเราก็ดาวน์โหลดนะครับ Android 10 แต่จริงๆเครื่องเราเป็น
Jalan dah.
Android 11 นะ
Yo สู้ชีวิตdah.
เราก็กดดาวน์โหลดไปได้เลยไม่เป็นไร ใช้งานได้ เหมือนกัน
Ya apa boleh buka brand dah.
กดแล้วนะครับขึ้นมาตรง นี้กดปิดไปแล้วก็กดตกลง
Aku masuk mo <laughs>
ก็จะขึ้นรายละเอียด ตอนนี้ก็กำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับ
Yo
จะใช้เวลาสักครู่ในระหว่างนี้เราก็
boleh kok yo gaji yo boleh kok
ไปทำอย่างอื่น ต่อนะครับก็
demo kata tu kok yo boleh kok demo jual brand.
ตัวนี้นะครับก็จะ มี แอปพลิเคชันติด เครื่องมาให้น้อยมากนะครับ
Pas kita lah
หากใครต้องการความ
nak wi pula.
clean ของเครื่องมากขึ้น เราก็สามารถปิดใช้ งานแอปพลิเคชันเหล่า
Boleh pek tu tak apa kita duduk dengan TikTok, duduk dengan IG, duduk dengan Face semua tu.
นั้นไปได้เลย ปิดไปได้ เลย นะครับ แล้วก็บังคับหยุด เพราะเราไม่ได้ใช้
Tapi kena golek kita golek tak kena ยอมรับlah
อยู่แล้วไอ้ตัวเมื่อสักครู่
orang kata gitu.
แล้ว ก็
Kena ya bicara orang kata lah.
ผมจะปิดเจ้าตัวรายชื่อเครื่องคิด เลขไปอีกทีนะครับเพราะว่าก็ไม่ได้ใช้เหมือน
Oh ya tak gaduh pula.
กัน
Tak masuk dapat komen tak dapat.
บังคับหยุดแล้วก็อันนี้เป็นเครื่องของลูกค้านะครับ
Tapi kita tu lah TikTok tidak banyak-banyak main.
ซึ่งต้องการ แบบเบาๆ clean ๆ เลยนาฬิกานะ ครับปฏิทินก็จะปิดเหมือนกันนะครับ ไม่ใช้ไม่เอา
Ha.
แล้วก็นะครับตัวถัดมานะครับ SMS ต้องใช้
Baik dulu. Dulu yo tu yo cara brand
แล้วก็ มันก็แทบจะไม่เหลืออะไรแล้วครับมันมีน้อยมากเลย
kok Malay.
วานิลลา
Boleh tak tahu yo besar sikit.
ไม่ได้ใช้เหมือนกันครับ ปิดไปอีกเลย
Kereta. Sedap ya lah ni dengan jual
ROM นี้นะครับสามารถปิดได้หมดทุกอย่างนะครับ
sini.
ที่แม้ กระทั่งปุ่ม
Lah ni boleh jadi
ตัวเลือกการโทรอะไรต่างๆ
tak brand.
ตั้งค่าปิดได้หมดเลยครับคือเราอยากจะปิดก็ปิดได้หมดเลย
Ha, dia malah ni duk dalam sosial.
รายชื่อติดต่ออาจจะต้องใช้นะโอเค ก็เหลือไม่กี่แอปแล้วครับ แล้วก็เสร็จละ ดูความ ลื่นของระบบนะครับ
Aku nampak orang Malay lah, tak lagi kat mana gitu.
อันนี้มี YouTube YouTube ดำให้ด้วยนะครับ YouTube Vanced นะครับอย่างนี้นะครับ มี YouTube ดำให้ ด้วย
Boleh fake tak apa, tapi aku cantik tak kena aku tak aku.
แล้วก็ ดาวน์โหลดเสร็จพอดีเลยครับ เราก็จะ ทำการติดตั้งนะครับ โอเคครับ ติดตั้ง Gcam เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตัวกล้องนะครับ ก็จะมีโหมดเพิ่มเติมขึ้นมาให้เราเยอะมากขึ้นนะ
Kalau aku tak apa tengok kulit
ครับ สำหรับใช้ในการถ่ายรูปนะครับก็ชดเชยกล้อง
TikTok dia semua kaya.
เดิมได้นะ
Banyak gila lah kok dia hitam, oh hitam
ครับที่ มีฟังก์ชันต่างๆให้เราเยอะมากเลย แต่ว่าเมื่อลง Custom ROM แล้ว
dia ni tukar mati ya ni.
ฟังก์ชันกล้องเดิมต่างๆ ก็จะหายไปนะครับทำให้บางที
Dulu ya tak jual ya
บางคนก็อาจจะกดงาน ด้วย แต่ก็ชอบถ่ายรูปด้วย
jual betul pai tu ya jual dia mau tanya tu dia mau putih lah ni jual ayah
ก็ ไม่ต้องกลัวนะครับ เราสามารถ ใช้ แอปพลิเคชัน Gcam นะครับ
apa lah ni.
ในการทดแทนกล้องโหมดกล้องต่างๆ ที่สูญเสียไปเข้ามาได้นะครับ
Kakak tu pergi ya dia mau suka atau sakrot.
ยังไงครับก็ ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe กด
Kelutar tu tak apa, kelutar lalu.
ถูกใจ คลิปของผมให้ด้วย
Kau sama akak kelutar tak apa tengok-tengok
นะครับ หากติดปัญหาใดๆนะครับก็
dia mau jadi tak
สามารถทักแชทเข้ามาได้นะครับ
sama
ใน Facebook แบงค์พันโทนะครับ
jadi
หรือว่าติดต่อ
dua orang.
คอมเมนต์มาได้จาก
Kena demo tu mudah lagi tu.
ทางด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่ต้องการติดต่อด่วนหรือมีปัญหาอะไรจริงๆ ก็สามารถโทรมาได้เลยนะ ครับ ที่เบอร์
Begitu Ha, pakai kalau nak putih
0922725413 นะครับ
koko koko gila.
ขอบคุณมากครับ